อันนี้ค่ะ Oppo เอ็กซ์ เก้า Series ค่ะ ตัวนี้เป็นไงคะ
เป็นไงบ้าง
ค่ะก็ Oppo Find เอ็กซ์ เก้า Series นะคะ มีทั้ง Pro แล้วก็ปกตินะคะสำหรับครั้งนี้ถือว่าเป็นกล้องที่เหมาะสำหรับย่าที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับกล้องมาก ๆ เลยค่ะ ก็จะเป็น Hasselblad เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าในครั้งนี้แบบสมมติว่าย่ากำลังขี่ม้าอยู่หรือว่าปีนเขาอยู่ไกล ๆ ใช่ไหมคะ แล้วเพื่อนอยู่อีกฝั่งเขาถ่ายรูปมา มันจะชัดแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขามี สองร้อย megapixel Hasselblad Telephoto ค่ะ ถ่ายชัดมากๆ crop เข้ามาแบบ zoom ก็ยังเห็นแบบทุกรายละเอียดแล้วความสวยของเราก็จะเปล่งปลั่งเหมือนเดิม
อืม
มันจะมันจะไม่เบลอเลยค่ะ แล้วก็มี Hasselblad Portrait ด้วยค่ะแบบเป็นคนที่ชอบแบบเห็น
เออ
emotion ของตัวเองตอนที่ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
เขา
ดีมากๆ รูปสวยมากๆ แล้วก็ที่สำคัญตัวเครื่องอะค่ะ ก็จะมีแบบแนวเอ่อมองไม่เห็นตรงนี้ ตัวเครื่องเขาก็เป็นเอ่อแบบใหม่อะค่ะ ที่สวยมากๆด้วยค่ะ
เขาจัดทีมเรื่อง
สายคอน
เอ ไอ เข้าไปด้วย
ใช่ค่ะก็เอ่อใครที่ชอบไปดูคอนเสิร์ตที่ชอบถ่ายอะไรที่แบบไกลๆอะค่ะ ทางมือถือเขาก็จะทาง Oppo เขาก็จะช่วยมี เอ ไอ generation ทำให้ตอนที่ถ่ายรูปแบบไกลมากๆ มันก็จะช่วยทำให้แบบชัดแน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วงอือหือ
เรียกว่าได้ใจคนที่แบบสายคอนเสิร์ตโดยตรงเลยเนาะอันนี้
ใช่ค่ะ สายคอนเสิร์ตสายแบบที่เน้นแบบถ่ายรูปให้ชัดให้เสมือนจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือหือ
แบตเตอรี่ล่ะพี่ย่า
อะไรนะคะ
แบตแบต
ที่ความอึด
ใช้งานได้ความอึดของแบต
อึดแน่นอนค่ะ อึดมากๆ เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ใช้มือถือไม่หยุดไม่หย่อนค่ะอืม
เออ
<laughs>
อ่ะงั้นพี่ย่าฝากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับ Oppo เอ็กซ์ เก้า Series นะคะเอ่อ Oppo Find เอ็กซ์ เก้า Series นะคะ ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Oppo เลยค่ะ ที่เอ่ออยากให้ทุกคนได้ลองกันนะคะ แบบย่าได้ลองใช้แล้วรู้สึกว่าตอบโจทย์ทุกอย่างที่ต้องการถ่ายรูปสวย อึดสวย เครื่องสวยค่ะ
ลืมด้วยราคาเป็นไงบ้างพี่ย่าราคาจับต้องได้ไหม
ราคาค่ะถูกใจไหม
เมื่อกี้เขาประกาศไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ประกาศแล้วค่ะราคามัน
หนูไม่ได้ยินอ่ะเขาประกาศไปว่าอะไรอ่ะ
บอกราคาจับต้องได้แน่นอน
<laughs> เออราคา
โอเค ราคาจับต้องได้แน่นอนค่ะ
อ่า
สองหมื่นเก้าพันค่ะสำหรับฟังก์ชันทั้งหมดของเขาถือว่าคุ้มสุดๆเลย
เออ เอออาพี่ยาก็คุ้มเหมือนกันเนาะ
อ่าล่าสุดคอน ไปแบ็ค
ค่ะ
เพิ่งไป
พิงมาคอนเสิร์ต
ดูคอนเสิร์ตแบ็คพิงมา
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ดีใจมากเพราะว่าแบบทุกครั้งที่มาค่ะ จะจะจะแบบพยายามจองตั๋ว บางทีก็พลาด บางทีก็ได้ตั๋วแล้วก็สรุปก็คือไปไม่ได้ใช่ค่ะ ก็ครั้งนี้แบบเราเตรียมกันไว้นานมากๆ ว่าเราจะเคลียร์วันจะไปให้ได้ แล้วก็ไปกับเพื่อนๆด้วยค่ะ ก็เลยยิ่งสนุกอือฮึ
สนุกขนาดไหน
สนุกจนสนุกค่ะสนุกมากๆเลยค่ะ
ไม่ได้นั่งเลยใช่ไหม
แบบเก่งมากๆแบบเนื้อตาแบบได้เห็นด้วยเนื้อตาแล้วรู้สึกว่าโอ้โห
ตาเนื้อ
เนื้อ
ตาเนื้อ
อ๋อ เออได้เห็นกับตาเนื้อแล้วรู้สึกว่าสวยมากๆแบบโอ้โหแบบออร่ามาก
ตาเนื้อ เออ เราได้เติมลิซ่าเต็มๆเลยอ่ะ
อะไรนะคะ
เติมลิซ่าเต็ม
ได้เติมลิซ่า
ได้เติม
ได้เติมลิซ่าไง
เติมลิซ่าเอาดอกไม้ไปให้ไง
แปลว่าอะไรอ่ะ อ๋อได้ อ๋อใช่
เออ
ใช่ค่ะแบบดีใจมากๆก็
เป็นเป็นไงบ้างตอนที่ที่เอาดอกไม้ไปให้พี่พี่
<laughs> ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าย่าจะเป็นพี่ใช่ไหมคะ
อ่า
เราก็ยังรู้สึกแบบแบบอึ้งแบบ star struck แบบ <gasps> oh my god แล้วก็ทำตัวไม่ค่อยถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหงื่อแตกด้วยค่ะ
แตก
ย่าคุยอะไรกับน้องไปบ้างคะ
แบบไม่แบบน้อยมากเลยค่ะมัวแต่แบบตื่นเต้นแล้วก็อ้าอ้าอย่างงี้
เออ
แล้วจำได้ไหมว่าน้องคุยอะไรกับเรา
เออ
น้องก็น้องก็แค่แบบว่าแบบดีใจมากๆที่พวกเรามาอะไรอย่างงี้แบบให้ enjoy concert ค่ะ
คิมเบอร์รี่บอกว่าคิมเบอร์รี่โดนตกไปเต็มๆเลย
อ่า เออ
แน่นอนอยู่แล้วใช่
อืม
ใครที่ไปเจอเราไม่โดนตกจะถือว่าแบบ
อ่า
เป็นไปไม่ได้อะ
แล้วเมื่อวานคิมบอกว่าคิมอยากแบบเป็นไอดอลแล้วอยากอยากเป็นเกิร์ลกรุ๊ป
Oh my god
จริงคิมเบอร์รี่ประกาศบอกว่าอยากชวนย่า
รวม
คุณ
อยากชวน
รวมกลุ่ม
ย่าเออ
มากกี้ไปเป็นเกิร์ลกรุ๊ปแล้ว
เออ
พร้อมไหม
ไหวไหมไหวไห ม
Oh my god
เอ อย่ามอง
เพื่อนมั่นใจเหมือนกันเนาะ
มันมัน
แต่ย่ามองบนนะ
เนี่ย
นั่นเรียกว่าเราทำได้ทำได้
เออ
แต่เราร้องเพลงเพราะไง
เราเราต้องเดบิวต์เป็น
นี่ไง
เราต้อง
อืม
สายร้องเราได้เลย
เราก็เกิร์ลกรุ๊ปไงสี่คน
เราเราปุ๊บไงเราต้องเดบิวต์เดบิวต์เป็น T-pop
เออ
เราใส่รอง
วงใหม่ของไทย
เราสายร้องอ่ะ
ให้ย่าเป็นสายร้องอะเหรอให้คิมเป็นสายเต้นแล้วกัน
ใช่ คิมก็จะเป็น visual วง
เออ
Visual oh hey girl okay เตรียมตัวนะคะทุกคน ปีหน้าค่ะ
ปีหน้าสามารถเหรอสามารถไหมสามารถไหม
อันนี้ถามอันนี้ถามจริง
สามารถทำได้ไหม
ๆ หรือว่า
เอาจริงนะ
ทำแล้ว
สามารถไหม
เอาจริงเอาจริงนะเนี่ย
สามารถไหมเออดูได้
เออ
ไม่น่า
ได้
ได้
เออ
อนาคตมันเป็นอะไรที่ไม่แน่นอน
เอ
ไม่
ค่ะ
อ
ปิดกั้นไม่ปิดกั้น
ไม่ปิดกันค่ะเผื่อได้
เออ
แต่ที่แน่นอนคือเพื่อนต้องมาถามเราก่อนว่า
เออ
จริง
เรา support กันซึ่งกันและกันค่ะเพื่อนว่าอะไรยากก็ตามนั้น
เพื่อนเพื่อนบอกว่า
เออ
ค่ะ
อัปเดตงานแต่งนิดนึง
อืม ก็เอ่อ
ยังคงเป็นแผนเดิมไหม
เดิม
แพ
ยังคงเป็นแผนเดิม
โอ้แผนแผนเดิมตั้งมามาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
ยังเป็นแผนเดิมเหมือนเดิม
ก็ พี่แบร์ยังไม่ได้บอกวันใช่ไหมคะ
ยัง
ยัง
ยังยังยัง
โอเค
สบายใจได้
สบายใจได้
โอเค
เออยังยังพี่แบงไม่ได้บอกวัน
อืมเร็วๆนี้ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
คือเดี๋ยวนี้คืองานเริ่มที่ที่ไทยก่อนที่
ที่ที่ขอนแก่นก่อนเลยค่ะที่แรกใช่ค่ะ
ที่ขอนแก่น
ซึ่งมันน่าจะเป็นบรรยากาศแบบว่าอบอุ่นนะในครอบครัว
อือฮึ เราเน้นสนุกกันค่ะ
อ่า
อือฮึเราเน้นเราเน้นแบบแบบเอาแบบมันๆนิดนึงค่ะ
อ่า
อือฮึ
แต่ว่าทุกทุกอย่างยังยังคงวางคอนเซปต์ไว้เหมือนเดิมใช่ไหมย่า
เดิม
ใช่ค่ะทุกอย่างเหมือนเดิม
อ่า
เออที่ย่าบอกว่าเร็วๆนี้ปีนี้เห็นไหม
ปีหน้าค่ะผู้หมูปีนี้ไม่ทันแล้วค่ะปีหน้าค่ะอือฮึ
อ๋อเป็นปีหน้า
ต้องปีหน้า
โอเค
คือช่วงต้นปีหรือปลายกลางปีพี่ย่าเลย
มีเรื่อยๆค่ะเพราะว่ามีหลายงาน
อันนี้เป็นการไปดูฤกษ์มาด้วยไหมคะย่า
ใช่ค่ะแม่แก้วดูฤกษ์ให้
อันนี้เป็นฤกษ์ที่แม่แก้วบอกว่าอะไรคะจะช่วยเสริมด้านไหนดีคะ
อืม
จำได้ไหม
จำได้ค่ะเอ
เออ่
องานแรกสำหรับเอ่อ มิตรไมตรี
อ่า
อ่า
อ่าฮะ แล้วก็
อ่าสอง
เอ่ม
ลืมเหรอ
<laughs> อันที่สองคือ like สำหรับพวกเราที่ที่ like like ดีสำหรับความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อันที่สามสำหรับแบบเพื่อนร่วม
อ่า
เพื่อน
เอ่อ yeah
คนรอบกายคนรอบข้าง
ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะหนูจำคำไม่ได้ค่ะมันยาวมากเลยอือฮึ
อ่าแต่แต่ที่ขอนแก่นคือทุกอย่างคือเตรียมไปพร้อมประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
yeah pretty much ก็
ย่า อืม
เหลือแค่ลองชุดเลยค่ะอือฮึ
อ่าอ่า
ตอนนี้หลายคนอยากเห็น
จิต
ชุดเจ้าสาวยา
เออ
ชูเจ้าสาว
ย่าแล้วมันจะแบบ
มันจะสนุกมันจะว้าวมันจะแค่
มัน
เออ
ไหนอะ
มันจะ
จึ้งแค่ไหน
เออ
เออ
เออเออ
เออเห็นหรือยังเราอ่ะ
มีกลิ่นอายความเป็นอีสาน
เห็น เห็นในระดับหนึ่งอ้อของของของขอนแก่นยังไม่เห็นนะคะ
อ๋อที่ที่ขอนแก่น อ๋อ ของของก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นไทยความอีสานอยู่ไหมพี่ย่า
อ่ะยิ้ม
ไม่รู้ว่าจะบอกดีไหมอ่ะ
ย่าเคยบอกว่ามี
เออ
ดี
แบบมีผ้าไทย
เอ
ดีดี
มี
อย่าบอกเป็น
เออ
มีอาจารย์มา
ภาษาไทย
ใช่
ดูแล
ผ้าไทยนะคะ
ค่ะก็คือ like super su- แบบแบบแบบ traditional
ใช่
อ่าแสดงว่าผ้าไทยแล้วสนุกแน่นอนถ้าเป็นธีมอย่างนั้น
เลยค่ะอีสานเลยค่ะอือฮึ ค่ะเน้นเน้นเน้นแบบเน้นแบบ
จอยจอย
สนุกสนุกค่ะอือฮึ
อืม
ย่ามีส่วนร่วมยังไงกับชุดตรงนี้บ้าง
เออ
เอ่อถ้าพวกชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนร่วมของย่าน่าจะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วของของพี่แบร์น่าจะแบบศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ไม่ยุ่ง
ถ้าชุดถ้าเรื่องชุดนะคะอืม
เออไม่ยุ่งเรื่องเขาใช่ไหม
เออทำไม
ยกยกเว้นชุดแบบ after ของพี่แบร์อันนี้ก็คือตาม
อ๋อ
อ๋ออาจจะชุด
สบายของเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่เหลือก็ขอให้มา
เอ
ย่าเป็นคน
จบที่เรา
โฟกัสใช่ค่ะ
อ
กลัวเจ้าบ่าวเราแหวกเหรอลูก
เออ
เขาแหวกแน่นอนค่ะถ้าหนูให้เขาคิดเองค่ะ
โอ้ ชอบแหวกใช่ไหม
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า
เออ
ค่ะ
เออแต่
แล้วเรารอลุ้นเซอร์ไพรส์กับชุด after party ของเขาไหมอ่ะ
เออ
นิดหน่อยค่ะ
เออเขามีแอบกระซิบบอกไหมว่าเขาเป็นยังไง
<laughs>
จะประมาณไหน
after party เขาจะสุดแค่ไหน
เขาให้ดู inspiration นิดนิดหน่อยหน่อยอะค่ะ
ผ่าน
เออ
ก็แบบว้า
เลยไหม
เออ
ว
เขา inspire มาจากอะไรอ่ะเออ
ไม่บอกดีกว่าค่ะ
เออ
<laughs> ให้เดี๋ยวให้พี่แบบมามา
ให้เราพูดเองเออ
yeah let let him say it ค่ะอือหือ
ยังแขกในงานนี่เชิญนั่งขอนแก่นเลยไหมครับ
อ๋อไม่ค่ะแบบ intimate นิดหน่อยค่ะแบบมีแต่มีแต่คนในบ้านพอสมควรพื้นที่มันเล็กมากเลยค่ะอืม
เอาเฉพาะในครอบครัวและคนสนิทจริง
ใช่ค่ะแบบคนน้อยแบบ
น่าจะเป็นแบบ
แต่
คนน้อยพอสมควร
ๆเพื่อนๆที่กรุงเทพเนี่ยเป็นกันไหมครับ
เพื่อนที่กรุงเทพไปน้อยเหมือนกันค่ะ
อืม
พื้นที่กำจัดแบบแบบพื้นที่
จำกัด
จำ
จำกัดนิดหน่อยอือหือ
อ่า
เออ sorry <laughs> ค่ะอือหือ
อบอุ่นน่ารักสนุกเนาะ
แต่ที่ขอนแก่นก็แค่ชุดเดียวใช่ไหมย่าเพื่อช่วยครับ
ไม่น่าใช่ละ
สองค่ะ
อ่าโอเคอ่ะทุกคน
อืม
เอออะไรเพราะว่าทุกคน
อะไรนะ
หลุดจะหมดแล้ว
ตั้ง เออ
ครบทุกอย่างแล้วเนอะ
เออ
แค่ไม่เห็น detail
แสดงว่าปีหน้าอาจจะเห็นงานแต่งย่าทั้งปีป่ะ ต้นปีกลางปีปลายปี
เอาปีปลายปี
no ไม่ขนาดนั้นค่ะไม่ขนาดนั้นค่ะพวกเรายังต้องถ่ายละครและถ่ายหนังกันอยู่ค่ะ
เอาไม่ขนาดนั้น ไม่ขนาดนั้น โอเค
อ๋อ
อ่า
โอเค
โอเคครับขอบคุณครับพี่
ค่ะ
<laughs>
ย่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ